สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับทุกคนครับเราอยู่กันกับ Spiral Abyss เวอร์ชัน3.3 นะครับทุกคนครับซึ่ง เริ่มจะหินนะพี่บอกเลยว่ารอบนี้นี่คือสายฟรีรู้สึกว่าตึงนะบอกเลยว่าสายฟรีรู้สึกว่าตึงการจะเก็บ9ดาวนี่เหนื่อยพอสมควรนะครับเรามาดูด่านที่2กันหน่อยนะครับทุกคนครับด่านที่2เนี่ยเราจะต้องผ่านด่านแรกขึ้นมานะทุกคนนะถ้าสมมุติว่าเราจัดตัวมาก็ด่านแรกก็อั้นๆอะไรมาก็ให้เรียบร้อยนะครับจัดตัวมาให้เหมาะสมนะครับโดยที่เราจะต้องเจอกับพวกปริซึมนะครับทุกคนครับมีปริซึมอยู่3แบบไม่รู้มันแตกต่างกันยังไงนะครับทุกคนครับแต่ว่าพอมาเจอจริงๆอ่ะไอ้3ตัวนี้จะออกมาก่อนนะครับทุกคนครับพอฆ่า3ตัวนี้เสร็จเอเลไมต์ธนูนกจะมานะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมีตัวนะครับทุกคนครับที่เป็นสายฟ้าและพืชมาจัดการ3ตัวนี้จะทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับทุกคนครับส่วนตัวข้างล่างนะครับเจ้าตัวหมาหินนะครับทุกคนครับบอสหมาบินนะครับ Golden Wolf Lord นะทุกคนนะตัวนี้เนี่ยเราต้องมีดินนะครับธาตุดินในปาร์ตี้อย่างน้อยสัก2ตัวนะครับเพื่อเอาไว้ทำลายหัวหมานะทุกคนนะเพื่อ stun มันครับไม่งั้นเราจะเสียเวลาตอนทำลายหัวหมานานมากนะครับแต่อย่าเป็นดินสีนะเพราะว่ามันมีพลังป้องกันดินอยู่นะครับทุกคนครับดินตีมันไม่ค่อยเข้านะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีตัว damage มาด้วยนะครับทุกคนครับ damage มาด้วย ที่เป็นธาตุอื่นนะทุกคนนะที่เป็นธาตุอื่นนะ damage ของเราที่เป็นธาตุอื่นที่ไม่ใช่ดินนะครับทุกคนครับอันนี้ก็แนะนำนะแต่ถ้าใครอยากจะดินสีก็คือของมันต้อง full มากๆนะพี่บอกเลยว่าพี่ลองมาหลายสูตรละลองแบบเอาอาเบโดเอาอะไรมาแบบลุมมันเลยมันก็คือ มันต้านดินอ่ะมันต้านดินอ่ะยังไงมันก็เสียเปรียบนะครับเราก็พลิกกลับเอาสายฟ้าลงมาแทนก็ผ่านได้ง่ายนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่มาดูนะครับทุกคนครับว่าพี่เอาอะไรมาบ้างนะทุกคนนะ เริ่มจากครึ่งบนนะครับทุกคนครับพี่ก็เอานางเอกมานะครับแล้วก็เอาน้ำมาแบบนี้นะครับทุกคนครับ มาถึงก็เอาคาซึฮะมารวบไอตัวปีซึมมารวมกันนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็แปะเข้าไปครับแบบนี้ครับทุกคนครับแล้วก็ Hyper Bloom รัวๆนะทุกคนนะ ตัวนางเอกค่อนข้างได้เปรียบนะครับในด่านนี้เพราะว่าวงมันกว้างมากนะทุกคนนะเทียบกับโคไหลแล้วด่านนี้นางเอกจะทำเวลาได้ดีกว่าใช้โคไหลนะครับอันนี้พี่บอกเลยนะทุกคนนะเพราะว่าพี่ลองแล้วนะครับทุกคนครับตัวนางเอกมันวางวงกว้างแล้วก็มันเลยมาจนถึงไอ้ตัวนี้ด้วยนะทุกคนนะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวธนูมันชอบวิ่งหนีวงโคไหลครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้นางเอกมันจะคุ้มกว่านะทุกคนนะมันจะแบบ ปราบได้เร็วกว่าปราบได้เร็วกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมตัวอะไรได้พี่จริงๆตีไม่แรงนะตีไม่แรงแต่ว่าก็ทำเวลาได้ดีมากนะครับทุกคนครับ ด่านแรกผ่านไปนะครับใช้เวลาไม่ถึง1นาทีนะทุกคนนะด่านที่2คือตีหมานะครับตีหมาควรจะมีเวลาอย่างน้อยก็คือ1นาที40วินะพี่บอกเลยนะครับทุกคนครับ สำหรับใครที่ทำด่านแรกก็ถ้าเลย1นาทีมาก็อย่าให้มันเลยมากนะทุกคนนะ มาถึงก็
永别了。
แจกของไปหน่อยครับทุกคนครับค่อยๆตีไปนะทุกคนนะพยายามวางสายฟ้าพี่ใช้ตัวของอายาเอะนะครับทุกคนครับมากับตัวของ
利用胆子多少？
此乃天道。
นาซิตานะครับทุกคนครับเราพยายามใช้ตัวที่มัน spam damage ได้นะผู้หมากบินหนีครับมันบินอยู่นู่นนะทุกคนนะเนี่ยตีมันไม่ค่อยได้นะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นตัวที่แบบตีระยะใกล้จะทำอะไรมันไม่ค่อยได้
围攻七我上来点课啊，以及智慧之殿堂。
ตัวที่แบบแปะมันได้อย่างนาซิตาเงี้ยก็จะได้เปรียบนะครับทุกคนครับหรือว่าจะเป็นเยี่ยหลานนะครับยูโกฮากินะครับทุกคนครับตัวสายฟ้าก็เป็นยาเอะ
咒禁利用
เป็นลิซ่าเป็นอะไรที่มันตีไกลๆหน่อยนะครับทุกคนครับจริงๆแล้วมันแบบ
去。
พี่มีความรู้สึกว่าดันรอบนี้มันทำมาเพื่อละมุดนะ มันเจอแบบมอนบินได้หลายตัวละ
固若金汤。
นะครับเนี่ยจังหวะทำลายหัวหมานะทุกคนนะก็พยายามเอาดินแปะเข้าไปนะครับทุกคนครับพยายามแบบกด skill สลับกับตีชาร์จตีนะครับทุกคนครับเพราะว่ามันจะมี internal cooldown สลับกันอยู่เราอย่าไปตีธรรมดาอย่างเดียวนะครับมันจะช้านะทุกคนนะเราวางเสาจงลี่เข้าไปนะครับเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นมาสลับ
安如磐石，
是你放弃。
skill แบบนี้ครับถ้าเราเอามามากกว่า2ตัวขึ้นไปอาจจะทำลาย
千里长驱。
หัวหมาได้เร็วมากครับเนี่ยพอจังหวะมันนอนนี่คือเป็นจังหวะทำ damage นะครับทุกคนครับจังหวะนี้ก็คือ
不如来我家做客吧。咒禁
เรียกสายฟ้าออกมาครับผสมพืชหรือว่าจะใช้แบบสายฟ้าผสมน้ำหรือสายฟ้าผสมไฟอะไรก็ว่าไปนะทุกคนนะก็นัวเข้าไปครับทุกคนครับเนี่ย
利用去，向我折服。
必必清动。
จังหวะนี้ก็จะทำเวลาได้เร็วมากนะครับพยายามอย่าให้มันเลยจุดนี้ไปมากนะทุกคนนะเดี๋ยวมันก็จะลุกขึ้นมาแล้วมันก็จะสร้างพายุหมุนนะครับทุกคนครับ
你的性命，
ก็
我收下。
เราต้องจัดการมันภายในเฟสพายุหมุนนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นถ้าจัดการมันตรงนี้ได้ก็คือ ได้ครับทุกคนครับก็จะได้3ดาวได้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนครับ ของพี่ที่เอาไปเมื่อกี้ก็จะมีจงลี่นะทุกคนนะจงลี่ใส่หอกจิ้มปลานะครับทุกคนครับแล้วก็มีตัวของหนิงกวงนะครับหนิงกวงใส่คางูยะนะตัวนี้ที่อาจจะมีความแรงนิดนึงแต่มันตีไม่ค่อยเข้านะครับ damage จริงๆมาจากตัวนี้นะทุกคนนะก็คือยาเอะนะครับทุกคนครับที่ใส่เดวิสิกอยู่นะครับทุกคนครับแล้วก็มีของนาซิตานะครับทุกคนครับ นาซิตาที่ไม่ใช่สาย EM นะนาซิตาใส่แมปเปอร์แมนนะครับแต่ว่ามีความชำนาญธาตุแค่400นะทุกคนนะมีความแรงคลิกอยู่119นะครับจะประมาณนี้นะครับทุกคนครับ เพื่อใช้สแปมดอกเปลี้ยนะใช้สแปมดอกเปลี้ย แล้วก็ buff ให้ตัวของยาเอะด้วยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ